ทีนี้ ผม list ทำเป็นคล้ายๆเป็น bullet ต่างๆ ว่าหัวข้อใหญ่ๆเนี่ย แรงลมเราต้องพิจารณาอะไรบ้างครับอันดับที่หนึ่งเลยก็คือ ดูว่าออกแบบแบบอย่างง่ายหรืออย่างยากอะไรเงี้ยฮะที่เราเคยเจอกันเนาะจะเป็นsimplify or แบบเชิงลึกลงไปไหม พอหลังจากนั้นปุ๊บเรามาดูwind load zone เป็นไงบ้างนะครับ wind speed ประเทศไทยเรามี 4 โซนนะครับเนาะ1 2 3 4 4 ก็จะใต้อันดามันอ่าวไทย จะมี A กับ B นะครับจะมี factor ต่างกัน หลังจากนั้นจะไปดู terrain จะเป็น A B C Open อยู่ในเมืองแล้วก็เมืองอยู่ในลึกอะไรเงี้ยครับอยู่ในเมืองที่มีแบบตึกสูงอะไรเงี้ยครับจะเป็น A B C แต่ละโปรแกรมก็จะ ตั้งในตัวของตัวเนี่ยตัวชื่อเรียกเนี่ยต่างกัน อย่างเช่นที่ผมใช้ Midas ก็คือจะเป็นเริ่มที่ B C D ก็จะอะไรเงี้ยครับจะ ส่วนใหญ่จะใครจะใช้อะไรก็ต้องไปเช็คดูว่ามันเหมาะสมหรือเรา apply ถูกไหมนะครับ important factor ความสำคัญขององค์อาคารนะครับ topo อยู่บนเชิงเขาไหม ถ้าอยู่ก็พิจารณาด้วย การเอฟเฟกเป็นไงบ้างนะครับ แล้วก็ pressure coefficient อันนี้เป็นตัวด้านขวาเนี่ยเป็นตัวเทียบระหว่างอเมริกานะครับกับของไทยแลนด์นะครับ ว่าของเราตอนนี้เราไปล้อตาม 7.05 นะครับ อย่างตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดอเมริกาจะไป 7.16 แล้วนะครับถ้าจำไม่ผิด ก็จะมีปรับอะไรต่างๆ มี monoslope ต่างๆ เข้ามาให้เยอะแยะเลยนะครับ นี้เวลาเราปรับเราปรับอะไรบ้าง เราก็ปรับแค่ จากของอเมริกาเนี่ย3วิของเราจะเป็น1ชั่วโมงนะครับพอเรา apply convert กลับมาเป็น 3,600ทำเป็น factor อยู่ที่ 1.52 นะครับ เป็นอันนี้เป็นชาร์ต dust curve นะครับนั้น3วิเราตี curve ขึ้นไปปุ๊บไปชน curve นี้มันจะอยู่ที่ 1.52 นะครับอันนี้จะเป็น curve ที่เราได้เลขมานี่แหละ ว่า 1.52 มายังไงนะ มันมาจาก dust curve เนี่ยครับของ gust duration นะครับ อันนี้จะเป็น25 27 29 อะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นโซนที่1 2 3 4ก็4เนี่ย โซน4จะ25 เท่ากับโซน1แหละ แต่ว่าจะมีตัว factor หนึ่งที่คูณปรับนะครับทำให้มัน ได้ 30 กับ 27 เนาะ ลักษณะนี้ ส่วนด้านขวาเนี่ย เวลาเราจะ convert ไปหา ASCE เราก็ต้องไปคูณ 1.52 นะครับ แล้วก็ไปใส่ในซอฟต์แวร์ต่อไปนะครับ ถ้าใครใช้โค้ด 7-05 นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมใช้นะครับว่า โซน3นะครับ เชียงรายอยู่สีฟ้าเนี่ย เราแปลงไง 29 นะครับ เพราะว่าผมใช้7-05 ผมก็ต้องแปลงเข้าหา 7-05 เนาะเหมือนเมื่อกี้ TF ก็คืออาคารเป็นอาคารสาธารณะ แต่ยังไม่ special special จะมีอีกเลเวลหนึ่งนะครับ ด้านล่าง site class ก็คือเหมือนที่แจ้งไปนะครับ พวกนี้ ปรับมาแล้วเนี่ย พอเราได้ 48.08 เมตร per sec แต่ว่าบางซอฟต์แวร์จะให้ล้อเป็น mile per hour เราก็ต้องไปปรับเป็น 2.25 นะครับ คูณ apply เข้าไปนะครับ มี roof height ต่างๆ พวกนี้ก็จะ generate จากซอฟต์แวร์นะครับ พวกนี้ ส่วน load case เนี่ยเราก็ต้องตั้งตามคล้ายๆเป็นเล่มของมยผนะครับ จะเป็นเนี่ย100%เข้า x 100%เข้า y 75%เข้า x นะ บวกกับ p torsion ด้าน p คือ positive แล้วก็ n คือ negative ครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ อ่ะนี่ครับ ด้านขวา อันนี้จะเป็น main structure ในเคสเนี้ยผมจะตัดตั้งแต่ตัว top ไปจนถึงพื้นชั้นบน ส่วน roof เนี่ยผมจะ apply ใหม่ตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับ ตัวของ monoslope free roof นะครับ monoslope free roof ก็คือเวลาลมเขาเข้าเนี่ย ด้านหน้าและด้านหลัง เราต้องเอาตัว CP เนี่ยที่ได้มาจาก ASCE 7-16 เนี่ยเอามา apply ในตัวของ pressure ที่เราคำนวณกันนะครับ P ระดับ IQ CP CECG นั่นแหละ ตัวนั้นแหละเอามา apply แยกต่างหากใส่เฉพาะของส่วนของหลังคานะครับ เนี่ย เพราะว่ามันเชิดนิดนึง10ประมาณ 12-15 องศา ส่วน shade roof คืออะไร shade กับตัว monoslope บางท่านอาจจะมองว่า เอ้ยมันเหมือนกันอีกมันยก แต่นิดเดียวเฉดคืออะไรก็ตามที่ออกนอกตัวของ main structure แล้วมีตัว overhang หรือ cantilever ออกไป มีร่มเงาโดยที่แสงสาดเนี่ยเราอยู่ในโซนของ shade roof อะไรก็ตามที่เป็นปึ๊กอยู่ในโซนของขอบเขตของ main structure เนี่ยเราจะใช้เป็น monoslope ประมาณนี้นะครับเวลาเราเลือกใช้เนาะอ่ะเร่ง speed นิดนึง 20 นาที ต่อมาเป็นseismic load ที่เกริ่นไปก็คือเราอ้างอิงจากมยผ1301 นะครับ ตัวนี้ที่ปรับมาล่าสุด seismic เนี่ย analysis เราประกอบด้วยอะไรบ้าง มี static กับ dynamic นะครับ static เนี่ยเราจะมี linear และ non linear ใช่ไหมฮะแล้วก็เหมือนกันทั้งสองฝ่ายเหมือนกันเลย แต่ว่า static linear จะมี ESA นะครับ equivalent static analysis แล้วก็ถ้าเป็น non จะเป็น push over อันนี้ไม่ลืมปรับเพราะว่าเหมือนไปคล้ายๆไปยืมมาจากเพจหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนเป็นlinear นะครับ จะเห็นสีแดงอันนี้อาจจะผิดนิดนึง ต่อไป dynamic เราอยู่ในโหมด linear เนี่ยเราจะ run หาแค่ response spectrum แค่นั้นเองนะครับ ส่วนที่หลาย ๆ ท่านที่ท่านเห็นชื่อคุ้นๆว่าเอ๊ะ push over เอย time history เอยมันอยู่ในกิ่งไหนของใครนะนี่ flow chart นี้ก็คือไดแกรมเนี่ยถือว่าโอเคครับทำให้เราเห็นภาพว่าตอนนี้เราอยู่ใน route ไหนครับ ตัวนี้เป็นสรุปเส้นทางเดินของ Seismic Analysis ภาพนี้เป็นเอาไปปรับใช้ได้นะครับว่า ตอนนี้เราแบ่งเป็น Bangkok กับ Region Except Bangkok ก็คือโซนนอกพื้นที่แอ่งกรุงเทพเนาะ ตอนนี้ถ้าสีเทาคือตอนนี้ผมโฟกัสอยู่นอกแอ่งกรุงเทพนอกแอ่งกรุงเทพจะเชียงรายก็จะไล่เลย ข้อ1determine region ภูมิภาคก่อน2ก็คือ site class A ถึง F site class คืออะไรคือชั้นดิน ดินก็จะมี A ถึง F ใช่ไหมครับ A ถึง F ก็จะตามที่ในเล่มเลย ทีนี้คลาสเนี้ยดินมันปกติก็คือใช้ใน class D นะครับ ต่อมาเป็นหา basic ground motion SSS 1คาบสั้นที่ 0.2 แล้วก็ที่ 1 วิ FAFB นะครับ coefficient adjustment แล้วก็ ground motion พวกเนี้ยพอได้ปุ๊บเราก็จะไป SDS SD1 design อะไรพวกนี้นะครับ ไล่มา ต่อมาสุดท้ายเราจะมาจบที่ตัว base shear นะครับ พวกนี้ Seismic เป็นอะไรที่ต้องใช้เวลานิดนึงครับ เพราะว่าผมอยู่กับมันมาระยะหนึ่ง ตอนแรกจะงงหมดเลยไม่เข้าใจ แค่ ESA ก็ยังงงก็ต้องค่อยไล่ทบทวนนะครับทำงานปรึกษาพี่วุฒิหลาย ๆ ท่านที่ทำงานร่วมกันก็ ค่อย ๆ แบบ ปรับจูนแล้วก็กระจ่างขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังต้องศึกษาอยู่ครับ เพราะว่ายังไม่ลึกเท่าไหร่ ยังมีบางจุดที่ยังสงสัยหรืออะไรเงี้ยครับ ก็ต้อง พัฒนาต่อไปครับ ให้กำลังใจวิศวกรทุกท่านนะครับ ว่าเราจะต้องไม่รู้ก่อนครับ แล้วก็ค่อยๆแบบปรับ อ่ะอันนี้เป็นคลาสที่ต่างที่ผมมาใช้ apply กับโปรแกรมนะครับ นี่นะครับ site class D SS 1อันนี้เดี๋ยวไปหน้าถัดไปอ่ะ นี่เราเลือกยังไงบ้างนะครับ เราเปิดหนังสือเลยครับ SS S1 นะครับ917 ใส่เข้าไปนะครับ S1 ตัวนี้ FA FAFB ก็คือพอเราใส่เนี่ยแล้วมันจะปรับอัตโนมัตินะครับ มาตรงนี้ แล้วก็มา SDS SD1 แต่ละตัวเนี้ยมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ เดี๋ยวไปหน้าถัดไปนะครับ อันนี้จะเป็นรอยเลื่อนต่างๆนะครับ 14 รอยเลื่อนที่มีพลังนะครับ ภาพใหญ่ เราอยู่ในโซนสีเหลืองนะครับ อันนี้เป็นที่ผมไล่ตาม หนังสือนะครับ ไล่มาว่า เอ๊แต่ละอันมันเป็นยังไงนะ ก่อนจะมาเป็น FAFB เนี่ย ทีนี้เราก็ใช้ตารางที่ 1.4.2 นะครับ กับ 1.4.3 เนาะ พื้นที่นอกแอ่ง ตัวสี ในกรอบสีแดงนะครับ 1.133 1.9 พวกเนี้ย ถ้าใช้ตารางก็ใช้ยังไงใช้วิธี interpolation ก็คือการเทียบบัญญัติเนาะ ห่างเท่านี้ SS เนี่ย 0.75 กับ 1 ห่างเท่านี้ diff เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไล่เป็นเทียบบัญญัติไตรยางศ์จะออกมาเป็นเลขนี้นะครับ ส่วนถ้าอยากจะคำนวณปุ๊บคำนวณได้ยังไงบ้าง ก็หา SDS ก็คือในโซนของดีไซน์คาบสั้นและคาบที่1วิละทำ SDS ก็คือพูดง่ายๆคือเอา2ส่วน3มาคูณ FASS อย่างเช่นบรรทัดบนเนี่ยครับ SDS เกิดจากอะไรก็คือเอา2ส่วน3ของ SS คูณกับ FV มันจะกลายเป็นค่านี้นะครับ คูณเรียงกันเลยนะครับ ส่วน SD1 ก็คือเกิดจาก2ส่วน3คูณกับ S1 คูณกับ FV นะครับ กลายเป็นค่าข้างล่างนี้นะครับ เป็นที่มาของ Design Spectral Response นะครับพารามิเตอร์ตัวนี้ ตัวนี้ค่อนข้าง ดำพาดำดิ่งลงไปลึกๆ แต่ว่ายังไม่แบบ ลึกเท่าไหร่ อันนี้ ให้เห็นเป็นภาพ overall นะครับว่า ที่เราเจอตอนนี้เปิดหนังสือจะเห็นเป็นชาร์ตนี้ ใครทำ RSA จะเจอชาร์ตนี้เป็นหลักนะครับ เพราะว่า เวลาเราเช็คโครงเหล็กกับ RC เนี่ย มันจะแบ่งชัดเจนนะครับว่าค่า damping เนาะ damping 0.050 อันนี้เป็น RC ถ้าของเราเป็นโครงเหล็กเนี่ยจะใช้ 0.025 ทีนี้ถ้าโครงเหล็กตัวเนี้ย เราจะต้องมาเพิ่มขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งคือ มาใช้พิจารณาจากเคสด้านล่างนะครับ เป็นหลัก แต่ว่าเราจะอิงกับจากตัวของ damping ที่ 0.05 นะครับ ตัวนี้ เริ่มจากอะไรบ้างเราก็ไล่จากเนี่ยการหา SA เท่ากับ SDS นะเข้าข่ายไหนบ้าง 1 หรือ 2 พวกนี้ครับ แล้วเราต้องไล่เช็คเลยนะว่า T น้อยกว่าเท่ากับ TS ไหม โดยที่ TS คืออะไรก็คือเอา SD1 หาร SDS อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ไล่ apply กลับคืนมา พวกนี้จะ เดี๋ยว ผู้ที่ อบรมที่สนใจก็เอาสไลด์ผมไปไล่ดูแล้วก็ ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับนี้เป็น อาจจะลง detail อาจจะไม่ทำไม่พอ อันนี้เป็น ต่อมาจะเป็นว่าเอ๊ะค่าต่างๆที่ออกมาเนี่ย มันฟ้องอะไรเราได้บ้างนะครับ ฟ้องนี้ก็คืออย่างที่บางซอฟต์แวร์เราเห็นภาพพวกนี้SDS SD1 นะเอ๊ะค่า D มันคืออะไรนะมันมาจากไหนมันมาจากนี่ครับ Permit Structural Analytical Method นะครับ ว่าอันนี้แหละ เราไปเอามาจากอ้างอิงจากของอเมริกานะครับ ว่าพอเราได้เนี่ยDEF เนี่ยจริงนะเราอยู่ในโหมดนี้ category นี้ แล้วเราก็ต้องมาพิจารณาเพิ่มอีกว่า อาคารเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อย่างสมมติอันเนี้ยผมเลือกว่า โครงสร้างเนี่ยมันปกติดีนะ แล้วก็มันไม่สูงเกิน 48 เมตรอะไรเงี้ยครับ ก็อยู่ในว่า ESA ใช้ได้นะRSA ใช้ได้ แล้วก็Time History ก็ใช้ได้นะครับ จะเป็นตัวว่า permit ไหม อนุญาตหรือเปล่านะครับ ต่อมาไอ้พวกoccupancy category ก็คือพวกความสำคัญของอาคารเนี่ย มันมาจากไหนมันมาจากเหมือนกันครับของอเมริกาเหมือนกันนะครับ แล้วก็สอดคล้องเราล้อตามของเขามาก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะ เอามาปรับใช้แล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ มาใช้ในบ้านเราเนาะ อันนี้จะเป็นตัวพิจารณาของค่า R นะครับ ค่า R ว่า response modification factor เราพิจารณาอย่างไรนะครับ เนื่องด้วยผมเลือกเป็น RC moment นะครับ หรือ steel moment เนี่ย moment resisting frame มันจะอยู่ในช่องนี้นะครับ ช่องที่ 1 2 3เนี่ยจะเป็นของ RC shear wall นะครับ ช่องสุดท้ายจะเป็นคล้ายๆเป็นกึ่งแบบ ใช้ bearing wall เป็นหลักครับ เพราะฉะนั้นอาคารส่วนใหญ่ที่เราเจอกันนะ จะเป็นแค่เนี่ยสองช่องนี้เป็นหลักนะครับ ช่องสุดท้ายจะเป็น special นิดนึง จะเห็นได้ยากนิดหน่อย พอเราเลือกช่องที่หนึ่งแล้วเนี่ย เราจะรู้แล้วว่าresponse modification เราจะใช้อะไรได้บ้างครับ อันนี้ผมเลือกขอแค่เป็น intermediate พอนะดังนั้น intermediate ในมยผเราก็จะมีซอยให้อีกว่าอ๋อมันมีลดทอนตั้งแต่เป็นทีละจุดห้านะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเลือกใน range ที่เหมาะสมได้เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาพอเราเลือกแล้วเนี่ย เราไป apply เข้ากับคาบการสั่นคาบพื้นฐาน fundamental period ก็คือโครงเหล็กก็ใช้ 0.03 h ตัวของโครงสร้างเนี้ยมันสูงประมาณ 12 เมตรเนาะนี่ประมาณมันจะได้ประมาณ 0.38 นิดๆครับ อันนี้ผมลืมเปลี่ยนนะขอโทษทีครับนะครับ นี่พอ 0.38 กว่าๆถ้าบางซอฟต์แวร์ถามว่ามันปรับเหมือนของไทยไหม ถ้าอย่างโอต้าน่าจะปรับนะมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ถ้า Midas เราเวอร์ชัน2000ล่า2023 ล่าสุด ก็ยังอิงกับ ASCE อยู่ ยังไม่มีในโหมดนี้ครับว่าปรับเป็นของไทยนะครับ พอเรายกกำลังแล้วเนี่ย สมมุติว่าผมได้ 0.38 นี่ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรา up ขึ้นไปเป็นอีก 75 เนี่ย มันอยู่ประมาณ 4 period อยู่ที่ 4 ก็ diff กันหน่อยหนึ่งก็ถ้าจะใช้นี้ก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะมา manual เองนะครับอ่ะต่อมา อันนี้ลงเข้าไปลึกเข้าไปอีกนะครับ ว่าวิธีกอวิธีขอนะ นี่เวลาเราเช็คเอาไว้เช็คปรับเทียบระหว่าง ESA กับRSA นะครับ ว่าคาบการสั่นของวิธีขอเนี่ยต้องไม่เกิน 1.5 เท่าของวิธีกอนะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าวิธีกอได้เท่าไหร่อ่ะ อย่างเช่น 0.038 เนี่ยเอา 1.5 ไปคูณนะครับ มันจะได้มาประมาณ 4 กว่านิดๆ เพราะฉะนั้นวิธีขอที่เราได้จากซอฟต์แวร์หลังจากที่ run eigen value เนี่ย เราจะใช้ period นั้นนะเอามา cross check กันแล้วก็ค่อยปรับ scale factor ขึ้นไปนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวพูดอีกหน้าสไลด์ถัดไป ต่อมาพอเราหา fundamental period จากเมื่อกี้ได้แล้วเนี่ย ต่อมาเป็นseismic นะครับ CS CS เกิดจากอะไรก็เกิดจาก SA คูณ I over R นั่นเองนะครับ ก็คือค่า I ที่เราได้เนาะ R ที่เรากำหนดมา SA ก็คือที่เราหาได้จากหน้าที่ที่แล้วที่เป็นกราฟยุ่งเหยิงนิดนึงนะครับ จะเกี่ยวกับของโครงเหล็กนะ อันนี้ถ้า SA ถ้าผมง่ายเลยผมใช้ของท่านอาจารย์ดอนนะครับ ที่เป็นอุดหนุนซอฟต์แวร์ท่านเอามาเช็คค่าคร่าวๆ ว่าเราจะได้ SA ยังไงนะครับ นี้จะเป็นทั่วไปนะครับ ในการหา base shear เนาะอันนี้ ขอข้ามไปเร็วๆนะครับ อันนี้เป็น ตัวซอฟต์แวร์ของอาจารย์ดอนนะครับ ก็สนับสนุนท่านมานะครับ ว่าเราเลือก อะไรได้บ้างนะครับ ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายนะครับ พวกนี้ อันนี้พวกนี้ผมยังไม่ได้ปรับไอตัวของพื้น precast เข้าไป ว่าตัวของตัว weight ของ structure รวมอ่ะมันจะน้อยนิดนึง มันจะอยู่ต้องจริงๆต้องอยู่ประมาณ 2,000 กว่าตันนะครับ นี้มันน้อยนิดนึงผมไม่ได้ใส่เข้าไป แค่เอาพวกเนี้ย มา apply เฉย เราได้อะไรบ้างครับ เราได้ตัวนี้ครับ HW เนาะอันนี้ผมผิดอยู่นะ ไม่ต้องดูนะครับ หน่วงนี่คือเราเป็นเหล็กนะครับ 2.5 ค่าต่างๆ พอเราลองแบบคำนวณปุ๊บเนี่ยเราจะได้ค่าพวกนี้เลยครับ ซึ่งจะตรงกับซอฟต์แวร์ ที่คำนวณเนาะ อย่างตัวนี้ครับ TS SA ก็คือพอเป็นเกี่ยวกับโครงเหล็กเนี่ยเขาจะอาจารย์เขาจะปรับโดยอัตโนมัติจากที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้ว่าเข้าข่าย criteria ที่ 2 เลยนะครับ พวกนี้ ใช้ได้ใช้ได้ตกประเภทงออะไรเงี้ยฮะจะอาจารย์ท่านจะล็อกให้เลยครับ ค่อนข้างที่จะโอเค อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ พอเราเช็คแล้วเนี่ยพอ run โหมดเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าถ้าโครงสร้างเหล็กกับโครงสร้างคอนกรีต ที่เห็นแตกต่างกันก็คือว่าตัวของ modal participation mass มันจะโหมดเยอะ เหล็กจะ ทายเอาเยอะโหมดที่เยอะกว่าของ RC นะครับ เพราะว่าน้ำหนักเขาค่อนข้างจะน้อยเนาะ แล้วก็เวลาสั่นหรืออะไรเงี้ย กว่าจะหาไปถึง90%เจอ ซึ่งมันโหมดเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้น อันนี้ได้ประมาณ70 โหมดครับผมลอง run ดูนะ เนี่ยอ่ะที่เกริ่นไปเมื่อกี้วิธีกรนะครับ 0.385 นะครับ ก็คูณเข้าไปเนาะ 5.77 ส่วนวิธีขอเนี่ยจาก FEM ที่ผม run นะ โหมด 1 2 3 นะครับ โหมด 1 ไปตกที่ ของแกน x โหมด 2 ก็ตกแกน x อีก โหมด 3 ก็แกน x อีกนะครับ เราจะไม่ดูค่า sum นะครับ เราดูค่า mass เป็นหลักนะ พอ run ดูปึ๊บ ทีนี้เรามาเช็ค 1 2 3 ในข้อกำหนดบอกว่าพอเรา run ทั้ง2เคสแล้วเนี่ย A และ B เนี่ยหรือกและขอเนี่ย กรณีที่วิธีขอมากกว่าวิธีกนะให้ใช้ 1.5 เท่าของกในการป้อนค่านะครับ แล้วเราดูแล้วอ๋ออยู่ที่เท่าไหร่บ้างนะ โหมดที่ 1 0.6560 เลย ก็คือมากกว่าวิธีกที่ 1.5 เท่าเนาะเพราะฉะนั้นถ้าขอมากกว่าก ที่ 1.5 เท่าเนี่ย เราให้ใช้วิธีกในการป้อนโปรแกรมนะครับ เราจะไม่ใช้ขอที่มากครับ เราใช้แค่กตามข้อกำหนดเลยครับ ใช้ในการวิเคราะห์นะครับ อันนี้ก็เป็น เอา run เอา story shear นะครับ จาก GSA ของซอฟต์แวร์ อันนี้ก็คือใส่ load ใส่อะไรตามอันนี้นะเนาะ ตามที่ข้อกำหนดมีน้ำหนักของพื้นของอะไรใส่เข้ามาอยู่ที่ base shear อยู่ที่ประมาณ 553 นะครับ ตันนะครับ หลังจากนั้นพอเราได้แล้วเราพักไปก่อนครับ เราวิ่งมาหา RSA บ้าง RSA เราทำไงก็คือเนี่ยปรับ damping ให้ตรงกันนะครับ พวกนี้นะครับ Accept Bangkok นะครับ run มาโหมดต่างๆ ค่า R response เป็นไง damping ให้ตรงนะครับ ว่าอย่าไปใช้ที่ 0.05 นะ เพราะว่าเราเป็นโครงเหล็กอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ run ค่ามา พอ run ได้แล้วเราก็จะใช้ในการหาค่าของ Dynamic และเราจะไปเอา RSX แกน x และแกน y นะครับของ shear force ทั้งสองแกน เอามาเพื่อที่จะมา run หาค่าปรับแก้แรงเฉือนนะครับ ปรับแก้แรงเฉือนก็คือ scaling factor 85% ของ static หารด้วย dynamic เราก็ไล่ค่าแบบนี้มาครับ x และ y นะครับ vs เป็นไง แล้ว 0.85 คูณ apply เข้าไปแล้วหารด้วย vd dynamic ที่เราได้เมื่อกี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น scaling factor ของ x และ y มาของแต่ละแกนนะครับ แล้วจะเอาไปออกแบบอีกหนึ่งครั้งนั้นพวกนี้จะเป็นการทำงานที่ค่อนข้างที่จะมากกว่าปกติอีกหนึ่งขั้น เพราะว่าเราจะต้องหาการออกแบบที่เหมาะสมเข้ากับแผ่นดินไหวให้มากที่สุดนะครับ อันนี้จะเป็นตัวของ result นะครับ apply ของตัวของ load ต่างๆ เข้าไปครับload combination นะครับ อันนี้ 1.2 1.6 นี้จะเป็นของเหล็กเนาะขวามือจะเป็นของคอนกรีตนะครับ พอ run แล้วเราจะได้ตัวของdeflection deformation ของตัวของปลายนะครับ ตัวของ taper นะครับออกมา ตอนแรกที่เห็นครั้งแรกเลยมันจะเป็นดึงไปเดียวใช่ไหมครับไป6นิ้วนะครับ ดึงไปเดียว ซึ่งดึงแล้วตอนปลายอันปลายมันยังหย่อนอยู่ ผมเลยเบิ้ลเป็น double เข้าไปตรงนี้ครับ ดึงสองขยิบเลยก็ แล้วตรงหัวเนี้ยผมเสริมเป็นลักษณะคล้ายๆเป็น haunch ล็อกเข้าไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้คอเนี้ยแข็งนะครับ แล้วก็ระหว่างตัวเนี้ยครับ เนื่องจาก taper มันลึกโคนเนี่ยลึก 90 ปลายลึกรู้สึกประมาณ300 มิลนะครับ เพราะฉะนั้นระหว่างตัวเนี้ยที่เห็นก็คือจะใช้ตัว stiffener ครับหนาประมาณ 19 มิลนะครับ เบรกทุกๆ at ประมาณ 1 เมตรทำให้ตัวของ beam เราเนี่ยครับ แข็งขึ้นนะครับทำก็คือล็อกทุกอย่างเลยทำให้มันไม่แอ่นแล้วก็เช็ค deflection limit not supporting ceiling ก็คือผ่านใน deflection limit นะครับนี่เป็น overall ที่ run มา เข็มก็คือใช้เข็มเจาะนะครับ ตัวเข็มจะใช้ใน diameter 50นะครับ เข็มเจาะกลม SF 2.5 รับ safe load ได้ที่ประมาณ 90 ตันนะครับ ที่ run มานะครับ ลึกประมาณ 15 ถึง 18 เมตร ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ run มาแล้วครับอันนี้ ส่วนพวกนี้ก็ต้องเราจะต้องทำการกรุ๊ปนะครับ member assignment เนาะถ้าเราไม่ assign เขาก็จะกลายเป็นว่ามันจะดีไซน์เป็นท่อนใครท่อนมัน เราต้องการเป็นท่อนยาวนะครับ ต่อมาอีก 4 นาทีน่าจะพอทันอยู่ครับ ตัวนี้จะเป็นเรา apply ตัวต่างๆแล้วเนี่ย วิเคราะห์ต่างๆออกมาแล้ว เราจะได้แรงแรงทุก ๆ ชิ้นส่วนแล้วเราทีนี้เราส่งมาหา Idea StatiCa ยังไงนะครับ อันนี้เป็น plugin ร่วมกันระหว่างMidas Gen แล้วก็ Idea StatiCa นะครับ มันจะมีตัว plugin ร่วมกันอยู่ ขออนุญาตเอาโครงสร้างง่ายๆนะครับเอามาโชว์นะครับ อันนี้จะเป็นพอ run แล้วใช่ไหมครับ กด run ปุ๊บ analysis แล้วพอ analysis เสร็จเนี่ยมันจะมีตัวนี้เพิ่มเด้งขึ้นมา ถ้าเรายังไม่ run ตัวนี้จะเป็นสีเทาเบอร์2เนี่ยจะส่งออกไม่ได้ พอเรา run ปุ๊บเราถึงจะส่งออกได้ ส่งออกไอเดียปุ๊บ แล้วจะไปหาเบอร์3จะเป็นไฟล์ binary ไฟล์หนึ่งเป็นการส่ง คล้ายๆเป็นกึ่ง BIM เชิงของโครงสร้าง ส่ง property ส่ง load ส่งอะไรหากัน เราเรียกว่า BIM ในเชิงของโครงสร้างนะครับ แล้วก็ พอมาหน้าไอเดียปุ๊บไปหา steel นะครับ แล้วก็ import from other ตั้งค่าต่างๆ หลังจากนั้นจะเป็นหน้าตานี้ครับ หน้าต่างนี้ขึ้นมา เราไปกดที่เลข1ตรงนี้ครับ ถ้าใครหลังจบแล้วอยาก follow up ตามก็เอา PowerPoint ผมเนี่ยครับ ลองไล่ดูเนาะแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ก็ลอง inbox มาในเฟซหรือในเพจก็ได้ครับหนึ่งนะครับสองก็คือไล่ติ๊กตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็สามก็คืออยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่ออะไรต่างๆเนาะพวกนี้ load case ก็มันจะเอาออกมาตามที่เราติ๊กมาหน้าสักครู่ครับ ว่าจะเอาที่strength envelope strength มาไหมก็ไปติ๊กแค่ envelope strength หรือใครอยากเอาแค่แบบบาง load case ก็ติ๊กได้ครับ เลือกที่เหมาะสม หลังจากนั้นพอเราเลือกปุ๊บ เราก็มาที่ joint นะครับ ไล่ไล่เป็นเนี่ยครับ เป็น bullet ลงไป ไล่มาที่ joint แล้วก็เลือกที่ new เอาแบบไหนสองปุ๊บ แล้วก็อันที่สามก็คือมาเลือกที่ member ที่เราต้องการนะครับ เราเลือกก็จะเป็นสมมุติเป็น beam เนี่ยครับกับ sub beam นะครับ main กับ sub เลือกตรงนี้สี่ก็คือกดติ๊กโอเค แล้วก็ไปห้าก็คือ design กดไปที่ design พอเรากด design ปุ๊บ มันจะ pop up หน้านี้ขึ้นมาเป็นหน้า main หลักของ Idea StatiCa เขาพอมันเด้งมาเนี่ย เรายังใช้งานไม่ได้ เพราะว่าเราต้องไปตั้งไอตัวของ cross section ให้ตรงกับเหล็กที่เราต้องการ ก็จะมีของ Tata Steel นะครับ แล้วก็ GIS แต่ล่าสุดผมอีเมลไปหาผู้พัฒนาของไอเดียแล้วว่าให้เอาเหล็กของไทยเข้าไปหน่อยนะครับ ก็ส่งแคตตาล็อกของสยามยามาโตะแล้วก็อะไรต่างๆที่มีครับ ที่ให้เขาไปนะครับ หลังจากนั้นก็ Load ต่างๆมันมาแล้วทีนี้เราก็มาลองจัดพวก นะครับ operation เลือกมี ต่างๆ ให้เราจัดโบจัดเพจจัดอะไรครับ ตั้งค่าตามความเหมาะสมนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ run แล้วก็ ดูผลการวิเคราะห์นะครับ ก็จะมีทั้ง เขาเรียกมี LRFD ASD นะครับ แล้วก็มีของ Eurocode ต่างๆ พวกนี้นะครับ ที่ดีก็คือมีโชว์ ducting คำนวณให้เราได้ด้วยนะครับ แต่ตัวล่าสุดน่าจะเป็นคำนวณการกันไฟนะครับ ในโครงเหล็กครับ ออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ก็ขอเรียกว่าเป็น BIM ในเชิงของโครงสร้างแล้วกันนะครับ ว่าออกมาเป็น DXF และให้น้อง draft หรืออะไรของบริษัททำแบบจุดต่อได้ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น คล้ายๆเป็นลักษณะใน real case นะครับ ที่ใช้ซอฟต์แวร์ร่วมกับ จุดต่อนะครับ ออกมายังไง ตัวเนี้ยที่เห็นแต่ละ node นะครับ ก็คืออย่างที่แจ้งไปคือเวลาเรา export ออกมาแล้วเนี่ย มันจะออกมาเป็น load ทั้ง ทุกๆแกนเลยครับ ทั้ง axial mx my shear x shear y นะครับ แล้วก็รวมอะไรต่างๆเนี่ย จะออกมาตามที่เขารับมาจากตัว ซอฟต์แวร์หลักนะครับ แล้วก็เราก็ run ตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ พวกนี้นะครับ นี่จะเป็นเสาไฟฟ้านะครับ พวกอันนี้ จอยต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นงานจริงที่ทำไปแล้วนะครับ